สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะพามาดู <laughs> พามาดู มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มนะคะ อันนี้นะคะเป็นแช่อิ่มเนาะ จากวันนั้นที่พี่อ้อยดองเกลือใช่ไหมคะ ดองเกลือ แล้วก็ ทานไม่หมดนะคะ พี่อ้อยก็เลยนำมาแช่อิ่มนะคะ อันนี้พี่อ้อยไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ เป็นสีของเขาเองล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่า มะม่วง มะม่วงหาวมะนาวโห่ของน้องจอยนะคะ สีเขาจะเข้มมากนะคะ มาสุกทุกลูกเลยนะคะ นี่ขนาดพี่อ้อยแช่น้ำเกลือเนาะ แล้วก็ตอนที่ อ่า ผ่าแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ พี่อ้อยยังล้างน้ำอีกสองน้ำนะคะ ตัวนี้พี่อ้อยไม่ได้แช่น้ำปูน น้ำปูนใสเนาะ เพราะตามปกติแล้วอ่ะ ถ้าเราต้องการให้กรอบมากๆ จะต้องแช่น้ำปูนใสนะคะ แต่คราวนี้พี่อ้อยไม่ได้แช่นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะสวยมากๆ ก็ผ่าออกนะคะ ผ่าแล้วก็แกะเม็ดออกนะคะ พี่อ้อยใช้ อ่า เป็นน้ำตาลทรายเนาะ แต่ว่าใช้ไม่เยอะนะคะ จะไม่หวานมากนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะได้รสชาติแบบ อ่า เปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็เค็ม หวานหน่อยๆนะคะ น่าทานไหมคะ พี่อ้อยเห็นเขาแบบสีเขาสวยมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่อ้อยทำ ทำคราวที่แล้วยังไม่ได้สวยเหมือนอย่างนี้เลยนะ สียังไม่เข้มเหมือนอย่างนี้เลย แต่คราวนี้สีสวยมากๆนะคะ ก็เลยอยากทำคลิปให้ได้ชมกันเนาะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยใส่ขวดโหลนี้ไว้เนาะ ก็เดี๋ยวเหลือก็จะ นำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเวลาเราทานเนาะ เราอยากทานมันไหนเราก็นำออกมานะคะ จะทำเป็นลอยแก้วก็ได้เนาะ ทำเป็นลอยแก้วก็แค่ ตักน้ำเชื่อมที่มีอยู่ในโหลนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำแข็งเนาะ ใส่น้ำแข็งก็เป็นลอยแก้วแหละ ทำง่ายๆเองนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มเนาะ ของพี่อ้อยนะคะ จะดองน้ำเกลือไว้นะคะ สองคืนนะคะ เพราะว่าตัวมะม่วงหาวเขาจะเปรี้ยวนะ อ่า ดองน้ำเกลือไว้สองคืนนะคะ แล้วก็ ผ่า ผ่าแคะเม็ดออกให้เกลี้ยงนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเนาะ แล้วก็นำมาผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ อ่า ต้มน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็ต้องต้มแล้วก็ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะนำมาใส่เนาะ แล้วก็ทิ้งไว้สองวันนะคะ ก็ทานได้แล้ว หรือถ้าเราเข้าตู้เย็นไว้แต่แรกเลยหนึ่งคืนก็ทานได้แล้วนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กันกันแล้วกันนะคะ พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีเนาะ พี่อ้อยวางคลิปหลานชายไว้ใต้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ